คือพอเราใช้ผลิตภัณฑ์นะคะทานแล้วดีเพราะเราเป็นผู้ป่วยอะค่ะ ทุกคนก็รู้ว่าเราป่วยตอนนั้นนะคะแล้วเราก็เหมือนกับ เอ่อชีวิตแบบตอนนี้คืออยู่ดีๆไม่เคยป่วยแล้วก็มาป่วยใช่ไหมคะทุกคนก็เห็นเราแข็งแรงหมดนะคะทุกคนก็อยากรู้ว่าจาก ที่เราป่วยแล้วก็น้ำหนักหายไปยี่สิบห้าโลแล้วตอนนี้ฟื้นตัวขึ้นมาตอนนี้ขับรถได้ทุกอย่างได้หมด เราก็เลยนึกถึงว่าเออมีใครที่ป่วยตอนนี้มีคนหลายๆคนป่วยค่ะ เขาก็มาถามเพื่อนก็เพื่อนก็รู้ว่าเราป่วยแล้วดีขึ้นทุกคนก็ถามว่าเอาลูกเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้อย่างหนึ่งคือความความที่เราจะต้องหวังดีกับเขาก่อนใช่ไหมคะเราก็มานั่งไล่รายชื่อก่อนว่าเพื่อนเรามีใครบ้าง แล้วก็ลูกค้ามีใครบ้างที่แบบ มีปัญหาสุขภาพแต่จริงๆเนี่ย เราก็บอกกับหลายๆท่านนะคะว่าจริงๆไม่ต้องรอให้ป่วยแล้วมาทานจริงๆเราก็ศึกษาเรื่องโอเมก้าสามนะคะว่ามันเป็นไขมันกรดไขมันไม่อิ่มตัวและดีมาก แต่เราต้องมีวิชาการคุยกับเขาด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเราพูดไปเนี่ยเขาเหมือนว่าโอเวอร์ไงคะ ว่าราคาเท่านี้ทำไมทำได้หลายหลายคนก็มีคำพูดมาว่าโอ้โหแค่เนี้ยนะราคาแค่นี้นะ ทำไมมันสรรพคุณได้เยอะ พอเราพูดถึงสรรพคุณของโอเมก้าสามใช่ไหมคะที่เราเคยแบบเรียนรู้มาค่ะแล้วก็จากฟังห้องประชุม เราบอกว่า จริงๆอะราคาเนี่ย เขาจะตั้งราคาแพงก็ได้แต่เขาต้องการให้เราอะเข้าถึงกันแล้วราคาเนี่ยสมมติว่า ถ้าคุณทานอาหาร บางคนเนี่ยป่วยปุ๊บเนี่ยมีหลายคนมาแนะนำอาหารใช่ไหมคะอาหารเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งราคามัน เราก็เคยทานมาแล้วหลักพันหลักหมื่นก็มีเพื่อนคนนึงเนี่ยแฟนเขาเป็นมะเร็งปอดนะคะมีคนมาแนะนำเนี่ยเป็นหมื่นเลยเขายังสู้เลย ถามว่าถ้าราคาหลักหมื่นเนี่ยคุณกินได้กี่ กี่ครั้งเพราะเราต้องกินนานใช่ไหมคะก็เลยบอกเขาว่าเธอลองของโอเมก้าสามไหมเพราะเขาเป็นพยาบาลเราก็บอกว่าเราศึกษามาแล้วแล้วตัวเราเองเนี่ยเราป่วยเราก็รู้ไงว่าการที่เราจะเอาอะไรเข้ามาในร่างกายเราอ่ะเราก็ต้องรักชีวิตเราถูกไหมคะ พอเรารู้ว่าโอเมก้าสามดีเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเป็นกรดไขมันดีไปล้างกรดไขมันที่มันเลว แต่เราก็บอกว่ากรดไขมันเลวมันก็ดีสำหรับทำให้ ลิ่มเลือดเราแข็งตัวแต่เราทานมากเกินนะคะเราทานมากเกินก็เป็นเกาะผนังหลอดเลือดเราก็ต้องเอาโอเมก้าสามซึ่งร่างกายเราไม่สามารถผลิตได้เราก็เอาไปลดไขมันเลวออก แต่นี่การออกเนี่ยมันต้องออกทางอะไรปัสสาวะอุจจาระหรือเหงื่อใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยโอเมก้าสามต้องทานน้ำให้เยอะ ฉะนั้นเราก็บอกวิธีทานว่าวันหนึ่งเราทานเนี่ยหลังอาหารเนี่ยสอง สองเม็ดนะคะ หลังอาหารตอนนี้ทานอยู่สองสองมื้อเช้าเย็นแล้วก็ระหว่างวันเนี่ย เราก็หยอดใต้ลิ้นแล้วก็ดื่มน้ำจิบน้ำโดยหยอดโอเมก้าสามไปหนึ่งขวด เราหยอดไปสามหลอด ซึ่งเขาถามโอ้ทำไมเยอะจังบอกว่า การที่เรามีปัญหาสุขภาพเราต้องทานมากกว่าคนอื่นนะคะ แต่ถ้าเราดีขึ้นเราก็ลดปริมาณลงแต่ถ้าคนที่มีไม่มีปัญหาสุขภาพก็ทานเป็นแบบว่าป้องกันได้ก็ทานอาจจะหนึ่งหลอดใช่ไหมคะคือไม่ได้เยอะแบบเราแค่นั้นเองบอกหลักการเขา แล้วก็ บอกเขาว่าเออเนี่ยบริษัทนี้ดีนะเราศึกษามาแล้วเขาเปิดมาเก้าปีส่งออก ทางญี่ปุ่น การันตีใบการันตีก็มีแล้วก็มีนักวิจัยอะไรเงี้ยให้เขา search ดูบางทีเราก็ส่งลิงก์บริษัทไปให้อะค่ะเกี่ยวกับสถานีนิเคโอหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความรู้ ก็ส่งไปให้เขา
ครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับคนที่เป็นมะเร็งระยะสามนี้ควร ปฏิบัติยังไงดีครับการรับประทาน
คือตัวเองเนี่ยค่ะ เอ่อ อายุหกสิบห้าปัจจุบัน ตลอดเวลาไม่เคยป่วยเลย แล้วตอนที่ตรวจตัวเองเป็นมะเร็งระยะสามเหมือนกันแล้วเป็นถึงสามที่ นะคะเป็นที่รังไข่มดลูกเอ่อรังไข่ซ้ายขวาแล้วก็เป็นที่ตับแล้วก็เป็นที่ผนังหน้าท้อง ผนังหน้าท้องเนี่ยก้อนใหญ่ถึงยี่สิบเซน ซึ่งเราไม่มีอาการอะไรเลยแต่ว่าท้องเราบวมขึ้นใช่ไหมมันเหมือนกับเราอ้วนเราก็เลย มีพี่คนนึงเขาแนะนำให้ไปอัลตราซาวด์ก็ไปเจอค่ะหมอบอก เป็นมะเร็งสามที่ ตอนที่รู้เนี่ยถามว่าช็อกไหมมันก็เหมือนกับเราอึ้งไปเหมือนกันนะคะแต่ว่า เราก็ หมอก็บอกให้ทำซีทีสแกนพอซีทีสแกนเสร็จหมอก็เลยวางแผนจะให้ยา แต่เผอิญโชคเราเมื่อปีที่แล้วนะคะมันเหมือนกับ โชคร้ายอะค่ะเพราะว่าพอตรวจเจอมะเร็งเมื่อเดือนสิงหา กันยามาติดโควิด และติดของเดลต้าด้วยค่ะ นอนโรงพยาบาลมายี่สิบสองวัน